ใช่
พ่อกำกา
เป็นอย่างวะ
บ่แม่นคน
ถามว่า
แต่ก็เลือกอยู่ดอก
ตอนที่สูอะไรก็คือว่า หลังๆมามันกับบ่ขึ้นคนเบิง
ไม่
ถามว่าไม่ได้ปิดกั้นไหมไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่ามันก็ไม่ขึ้นคนดู
มันจะดันให้ช่องใหม่ ช่องที่มีคนติดตามพันหนึ่งมันจะดัน
บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้าเข้าใจ แน่แม่
ไปกันเด้อ ไปหาเบาพื้นหมูก่อน
ดูแลหัวใจ
เจอกันวันอาทิตย์นะคะ
แล้วที่หนึ่งต่อไป
เจอกันวันอาทิตย์นะคะ
ลิฟต์กระแต
หาเบากับหมูกัน
ลิฟต์กระแตขึ้นมานี่กูแบบเบะปากใส่เลย
ติดทุกอย่างยกเว้นปากกูอะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
หมายถึงแมสเหรอ
มันยอดมาก
แล้วทีเนี้ย พี่กอล์ฟ พี่กอล์ฟ ตอนเนี้ยมึงก็จริงจังกับพี่กอล์ฟคนเดียวใช่ไหม
กี่โมงเอ่ย
อีสัตว์
อ่า
มันก็ติดแล้ว
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ วันอาทิตย์เพนสอบนะวันอาทิตย์เพนสอบเสร็จเดี๋ยวเพนมาไลฟ์ ประมาณช่วงเย็นๆนะคะ
หรอ
โอเคไหมพี่ดำเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องมาไลฟ์ช่วงเย็นๆวันอาทิตย์เพนสอบ
กระเทยเป็นไงกระเทย
ตอนบ่ายนะ บ๊ายบายนะทุกคน
ดูจิ๋มต้องดูจิ๋มก่อนนะ ทำทำ
สมาคมคน
ตอนแรกตอนแรกแรกแหละแรกแรกเดี๋ยวมาไล่ไหมวันอาทิตย์เด้อบ๊ายบาย
โยนี่คุณกูเลย ศาลจังหวัดภาคเหนือฟ้องตำแหน่งที่เล่าหลวง
ครับผมโอเคบ๊ายบาย